สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KamiBlue สี่แปด นะคะ วันนี้มีพัสดุมาส่งอีกแล้วค่ะ วันนี้กล่องใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นสูจิบัตรทีม บี ทรี นั่นเองค่ะรอบนี้เราสั่งมาหนึ่งเล่มนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าเราจะได้คามิโอชิของเราน้องเจน บี เอ็น เค สี่สิบแปด หรือเปล่าเนาะไปไปดูกันค่ะ และนี่ค่ะ สูจิบัตรนะคะของทีม บี ทรี นะ น้องเจนอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ชอบเล่มนี้มากๆเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นรูปสุ่มกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวด้านในนะ รูปน้องเจนให้ดูนะคะมา อ่า ไม่น่าใช่น้องเจนนะคะ น้องแข่งค่ะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ น้องคามิโอชิอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่หน้าปกนะคะ ก็จะเป็นทีม บี ทรี ทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีน้องปานเป็นกัปตันทีม น้องเจนิสเป็นรองกัปตันนะคะ เชือปรางนะคะ เป็นกัปตันวง บี เอ็น เค สี่สิบแปด และน้องเจนค่ะ เป็นคามิโอชิของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกัน อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของทีม บี ทรี ค่ะ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์มือ หน้านี้ก็จะเป็นทุกคนนะคะทำสัญลักษณ์มือของทีม บี ทรี นะคะ น้องเจนก็นั่งยิ้มสดใสอยู่ด้านล่างนี่เอง น้องเจนก็อยู่ตรงนี้นะ อืม นี่ก็จะเป็นคอนเซปต์นะของทีม บี ทรี นะคะ สีนี่ก็จะเป็นสีดำทองนะนะคะ สัญลักษณ์เนาะ อ่า นี่เป็นรูปเต็มๆนะคะ ของกัปตันและก็รองกัปตันทีม สวยมากเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปน้องในทีมนะคะ น้องเจนอยู่ตรงนี้ น้องเจนนะคะ อยู่ตรงนั้น ว้าว สวยจังเลย อืม รูปใหญ่สะใจมากๆ ว้าว สวยมาก เลยน่ารักมากเลย นี่มาแล้ว อ่า น้องเจนเรา ได้หน้านี้ไปเต็มๆเลยค่ะ น้องเจนก็อยู่ในยูนิตสิบแปดเสียงของพวกเรานั่นเองนะคะ โอ้ยรูปนี้ แม่เจ้า สวยมากค่ะคามิโอชิของเรา อ่า อันนี้ก็อีกรูปหนึ่งแล้วก็มีอันนี้ สวยมากเลยค่ะน้องเจน อันนี้ยังยูนิตเดิมอยู่นะ น้องเจน ลุคไหนก็ดีไปหมดเลยค่ะน้อง นี่ อันนี้ยูนิตไปกันนะ เจอกันหน่อยนะคะ น้องเจน เจนอยู่นี่ สวยจังเลยค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกนะของแต่ละคนนะคะน้องเจนอยู่ไหนนะ อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของความรู้สึกนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกัน Jane BNK สี่สิบแปด ทีม บี ทรี นะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มประกาศ ก็ตั้งตารอมาโดยตลอดว่ากัปตันปันของเราจะเลือก stage อะไรตื่นเต้นมากๆ ตอนนั้นรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะได้เต้น stage ใหม่กันนะจนเวลาผ่านมาเรื่อยๆ ก็ได้รู้ว่า stage ใหม่คืออะไร ความรู้สึกแรกคือ อือหือ เท่มาก และเข้าใจสิ่งที่ปันอยากให้ออกมาในทิศทางแบบไหน จนวันที่ซ้อมเต้น run through ต่างๆ คือเหนื่อยมากๆ แต่เป็นความรู้สึกที่อยากโชว์ให้แฟนคลับได้ดูแล้ว ถึงแม้จะต้องฝึกซ้อมมากกว่านี้ ก่อนจะไปโชว์ แต่ความรู้สึกมันอัดแน่นไปหมด ดีใจที่ได้เต้น stage นี้ และดีใจที่มีปันจอนอเป็นกัปตันและรองกัปตัน ถึงแม้ในทีมจะมีปัญหากันบ้าง แต่ทุกคนก็สามารถผ่านมันมาได้ด้วยกัน ดีใจมากๆที่ได้อยู่ทีม บี ทรี ค่ะ นี่น้องเจนของเรานะเป็น behind the scene นะคะ ทีนี้น้องเจนอยู่ตรงนี้ปกหลังก็จะเป็นชื่อน้องๆนะคะ ก็ไม่ได้รูปสุ่มน้องเจนไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหารูปสุ่มน้องเจนกันต่อ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ